สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะฮะ Diospada Limited Gold Color Plate Body นะครับ หายากมาก ไม่มีอีกแล้วแค่ตัว original ก็จะไม่มีอยู่แล้ว นี่ก็ หายากไปใหญ่ body สีทอง รหัสเป็น 19418 เหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าเพิ่มเติมคือมีตัวนี้นะฮะ ทุกอย่างเป็นเหมือนกล่องขาวหมดเลย แต่ว่า สิ่งที่แตกต่าง นั่นคือตัว body สีทองปุ๊บ นะครับผม หายากครับหายาก และ ผมได้มานั้นคือ ยืมเข้ามาเหมือนเดิมนะฮะ จากพี่นักสะสมท่านหนึ่งของฝากการ์ตูนด้วยนะ แล้วก็ Made in Japan เก่าขนาดไหน เก่า ขนาดแบบว่า จาระบีอลูมิเนียมนะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปโชว์ดูของด้านในไม่มีการประกอบแต่อย่างใดนะฮะ ต้องบอกไว้ก่อน และที่สำคัญคือ ตอนนี้นะครับ มีมิจฉาชีพ ดูดคลิปผมไป เพราะว่าเป็นคลิป limited และ ดูดคลิปผมไปแล้วเอาเสียงออกนะครับ และพากย์เสียงตัวเองลงไปนะฮะ นี่ก็ ล้อเล็กนะฮะ หน้าแคบหลังกว้าง ยางนิ่ม นะครับ ฟุตพาร์ทของ Super TZ นะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือการต่อนะครับ ส่วนรถทามิย่าถ้าใครอยากได้มาเชยชมนะฮะ ที่ไม่ใช่ limited สามารถหาซื้อได้ที่ร้านไวรัส mini4wd นะฮะ มีลิงก์ใต้คลิป ทักไปทางเพจเขา ได้ส่วนลดในการซื้อสินค้าถึง 15% นะฮะ ถ้าบอกมาจากช่อง White Cat ส่วนนี้คือสติกเกอร์ และ ตัวนี้ไม่มีอะไรแค่มันบอกว่าอุปกรณ์ที่แต่งกับ TZX ได้มีอะไรบ้างนะฮะ ประมาณนี้ พร้อมกับ เปิดตัวโปรโมทภาพ movie และถึงโก movie นะฮะ ซีรีส์กันพัตเตอร์นะ โอเค คลิปนี้เป็นคลิปการแกะของดูด้านใน ฉะนั้นมันก็จะมีอยู่เพียงเท่านี้ ชอบถูกใจกดติดตามนะครับ สนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ ส่วน สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือให้เฝ้าระวังไว้นะสำหรับคนที่โพสต์ ตั้งรับรูปสินค้าพอดูจากคลิปผมแล้วอยากได้นะฮะผมก็จะบอกว่า เตือนไว้นะว่าระวัง มิจฉาชีพนะฮะ เขาจะมาหลอกขายคุณโดยการที่ว่าเอาคลิปผมไปแล้วเอาเสียงออกนะฮะเพราะสิ่งที่ผมถ่ายเนี่ยเป็นการแกะกล่องดูของด้านในฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถตัดเสียงผมออกได้แล้วก็ จัดการใส่เสียงพากย์ตัวเองเข้าไปว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ผมก็เป็นห่วงนะก็อยากจะบอกไว้ว่าให้ระวังตัวคลิปผม สังเกตว่า ถ้าไม่มีเสียงเนี่ย พื้นจะเป็นสีดำนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ แต่ส่วนใหญ่อะเวลาเขาพากย์เสียงไปเขาก็ไม่ได้พูดหรอกว่าว่า ผมเป็นตัวจริงนะผมมาจากนั่นจากนี่อะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้เพื่อนๆระวังไว้ในการตั้งรับของหายากนะฮะ จริงๆผมก็ไม่ได้โดนอะไรหรอกผมเพิ่งมาเห็นในกลุ่มว่าเขาแคปรูปในแชทมาว่ามีมิจฉาชีพมันแอบดูดคลิปผมไปแล้วก็ เอาตัวรถที่เปิดกล่องดูด้านในแล้วไปขายไปหลอกขายนะฮะต้องบอกว่าให้ระวังตัวผมก็คงทำได้แค่เตือนนะฮะ ครับผม คลิปนี้ก็มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ